จะต้มไก่พี่น้อง ค้างหม้อต้มไก่เด้อ มื้อนี้เด้อเนาะ เพิ่นมีงานซุมแซวกันเนาะ ที่บ้านญาติ หัวสิไค ข่า หอมแดง หมากเผ็ดเนาะ พริกนะ เฮาจะใส่ลงไปเนาะ หม้อเฮาเดือดแล้วตอนนี้ ใส่ลงไป แล้วตามด้วยไก่ของเฮาเนาะ ลงหม้อเรียบร้อยแล้ว ไก่ ต้มแบบตามภาษาชาวบ้านนี่แหละเนาะ หมากพริกก็ใส่เลย <laughs> แทนที่จะใส่ตอนฟดบ่อเนาะ เฮาใส่ลงไปเลยเนาะ ต้มแบบธรรมชาติบ้านนาพี่น้อง ต้มใส่หม้อเนาะ ใส่เกลือ ใส่แป้งนัวตามบ้านๆ นี่แหละ ฟดมาได้ 30 นาทีแล้วแหละเนาะ ไก่นี่หวังว่าจะบ่หยาบเด้อเนาะ ใส่มะขามลงไป มะกอกเนาะ ให้มันส้มเนาะ ต้มแบบส้มแบบบ้านๆ นะ อันนี้นะเนาะ บ่แม่นต้มยำต้มเอยหยังดอกเนาะ ต้มใส่มะขามส้ม แล้วก็มะกอกเนาะ นี่แหละ ต้มให้เขาเจ้าซดกินฮ้อนๆ เนาะ เขาเจ้ากินซุมแซวกันเล็กน้อย วันปีใหม่เด้เนาะ ก็เลยว่าเขาเจ้าบอกต้มไก่ให้กิน ก็ต้มให้กินโลดแหละเนาะ มื้อนี้มาหลิ้นเฮือนพี่น้อง เฮือนญาติหั้นแหละ มากินนำกันเด้อ ปีใหม่เด้อนี่เด้อเนาะ ต้มไก่เฮานี่ก็ใช้เวลาไปดนเติบแล้วเนาะ เกือบสิชั่วโมงแล้วติเนาะ 40-50 นาทีละ สุก ใส่หมากเล่นลงไปอีกเนาะ ให้มันส้มตื่มอีกเนาะ ส้ม ส้มเนาะ ซดฮ้อนๆ ต้มส้มแบบนี้แหละ ใกล้จะแล้วละเนาะ พี่น้อง มาซดกินฮ้อนๆ นำกันเนาะ ต้มไก่ สุกแล้วล่ะนะ สุกแล้วเนาะ พร้อมเสิร์ฟเนาะ มื้อนี้บ่ได้ต้มเปื่อยหลายเนาะ เขาเจ้าถ่ากินอยู่ <laughs> พร้อมเสิร์ฟเนาะ เฮาก็จะใส่หอมลงไปเนาะ หอมบัวหรือว่าต้นหอมซอยลงไป เพิ่มสีสันและความแซ่บเนาะ เรียบร้อยแล้วเด้อ โป่งหม้อ ปิดไฟบัดนี้นะ ง่ายๆ ต้มไก่กินเนาะ ซุมแซวเล็กน้อยพี่น้อง ขอบใจหลายๆ ทุกท่านที่มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ ทุกท่านเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ต้มไก่เนาะ แบบง่ายๆ เนาะ ท่านสามารถต้มได้เนาะ กินได้ง่ายๆ แบบนี้แหละเด้ โอ้ย มันคัก